เช้าวันจันทร์ที่สดใสครับ สวัสดีครับ สวัสดีเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอนเช้าๆ นะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเอื้อก็จะได้ไปเกี่ยวข้าวซอยเจ้ศรีนะพี่น้อง แล้วก็ <coughs> เจ้ศรีนี่เกี่ยววันที่ 31 นะพี่น้อง มื้อนี้น่าจะเป็นวันฮาโลวีนด้วย วันที่ 1 2 3 เนี่ยเป็นของเจ๊เนากับของบ่าวอูดพี่น้อง คือสิบ่ได้ไปซอยไผแล้วพี่น้อง ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ไปซอยเจ้ศรี 1 วัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นของเจ๊เนากับของบ่าวอูดเนาะพี่น้อง จักสิเกี่ยวของบ่าวอูดก่อน หรือว่าสิเกี่ยวของเจ๊เนาเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางเอื้อยทางอ้ายบ่าวเอื้อก็สู้กันเบิดแล้ว บัดทีนี้ก็สงสัยก็สิลงไปยาวกันอยู่ที่ทางนาหนองผือ ทางนาพวกเนาะพี่น้อง ก็สิลงไปทางพุ้นละบัดทีนี้ โอเคพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเจ๊บัวซะก่อน จึงสิลงไปเกี่ยวข้าวซอยเจ้ศรี หรือว่าตัดข้าวนะพี่น้อง กะไปแซมเปิลว่ามื้ออื่น เอ้ย ว่ามื้อนี้เฮาสิตัดเป็นบ่ มื้ออื่นเฮาก็แซมเปิลของบ่าวอูดเลยนะพี่น้อง บ่หลายยายห่าง เบิดสุผู้สุคน ไป สวยแล้ว เจ๊เจี๊ยบ ตื่นแล้วบ่ มิดชีลี ไปเกี่ยวข้าวเจ้ศรีเด้อ เงียบกริบ เอาเผลอเนี่ย เออบัว กินเผลออุดหนุนเจ๊บัวแต่เช้าพี่น้อง จะไปเกี่ยวข้าวเจ้ศรี เอิ้นกับพี่ส้มม้อย ท่านตื่น
ดีเลย ไปเอิ้นแม่เจี๊ยบแน่ลูก
เกี่ยวข้าวจ้ะ
ไอ้เอื้อมาสู้ไปเกี่ยวข้าวป้าศรี
<laughs> กินข้าวกันพี่น้อง โอ้ย เสียง สาววันเพิ่นก็มาซื้อ
เอามากิน
มันสุกแล้วยัง
สุกแล้ว กดมันเหลือง
<laughs> เต้นกระเด้วกระเด้วอยู่ มื้อนี้มาเกี่ยว
มาต้นสีดาได้อยู่นี่นะ
ลองเบิ่งเฮ้ย เอาไปสู่ไอ้ณัฐพลกินบ่ พากันมาแวะกินเผลอซะก่อนพี่น้อง จังสิพากันไป ดกอยู่ใดวันอยู่เทิงไหน แงนเบิ่งแหน่
โอ้ย แซ่บนะแบบ
มื้อแลงนี่แซ่บ
แสงตะเวน
มื้อคืนก็ไปหาเมีย
ได้อยู่
คือบ่ไปเยี่ยงเขียดมาปิ้งนะ อยากเด้
ข่อยไปเยี่ยงอัน
ไปปะมื้อแลงปะแบบ
ไปเยี่ยงนก
มื้อแลงเขาสิเฮ็ด
นกอยู่เทิงนะ
มื้อแลงเขาสิเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดผี
เฮ็ดผี
ข่อยสิไปแต่งไอ้มื้อนี้แหละ กับไอ้ณัฐพล
<laughs> เธอสิเป็นผีอีหยัง
เอาผีผมเปียกไง
ผีผมเปียก
แล้วก็เฮ็ดตาแดงๆ แล้วก็มีปากอันนี้ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีแผล แล้วก็มีแผลที่คอ
อะไรวะ อะไรผี เป็นผี
ฮาโลวีนไง
ไม่ต้อง
สวัสดีฮาโลวีนค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องก็คล้ายแล้ว <laughs> ว่าหยอกเด้อ
โอ้ย กินข้าว
แป๊บ กินข้าว ไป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 
โคตรโคตรเลยสุกเลย
ของเฮาเหรอยากหยัง
กินในโต๊ะเลย
มามาพี่น้อง กินแล้วจังสิไป
มามาพี่น้อง
สวรรค์บ่กินนะพี่น้อง
เอาคนๆเศร้าๆได้เป็นตาแซ่บ
คนนี้เราจะกินอิหยัง
คนน่ะจะกิน เอาสาวๆกับสาวๆ นี่ ใส่พริกเยอะๆ จะได้เผ็ดๆเผ็ดเผ็ด กับไอ้หยังก็ซอสพริกบ่ มักๆเลยซอสพริก
ข้อยก็มักอยู่ อ่ะกินกินกิน9 โมง 10 โมงแล้วยังพากันกินอยู่เบิ่งนี่
พริกไทยมันเป็นนา
ผู้
<laughs>
แต่ว่าหน้าผู้บ่าวข่อยนะ
เฮ้ยเฮาบ่ได้กดกันสั่นเด้อเฮ้ย
ผู้บ่าวเจ้าก็ย่าง
ก็แล้วแต่
มันผู้บ่าว
อุ้ยเจ้าคือว่านู่นนี่เขาเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งยิ่งของเธอนะ บักปอบ <laughs> ผู้หน้าตาคือกันเลยกับหน้าเจ้านะแบบอย่าปรุงให้มันคือกันติล่ะ
กำลังจะรอ
มามามา กินแล้ว
รอพระหรือรอหยัง รอปูน
กำลังจะรอ
รอคือผีปัดหลุด
รอเท่
มื้อนี้พวกเธอต้องเป็นผีให้หมดนะ
โอ้ยใครอยากเป็นตัวอยากเป็นตัวก็เป็นไม่ผู้เดียว
ตัดออกไปจากกองมรดก
บ่อยากเป็นผี
สวรรค์กำลังจะตาย
น้องกำลังจะตายนะครับวันนี้
เธอจงตายไปพร้อมฉันเถอะ
ไม่ฉันไม่ตาย
อย่าคิดเลยว่าจะมีความสุขถ้าฉันไม่มีอ่ะ
กำลังจะตายเพราะว่าเย็นนี้นางก็จะเป็นผีแล้ว
โอ้ยฉันจะเป็นผีตั้งแต่ตอนไปแล้วนะ
เป็นแล้วเหรอ
ถ้าไม่เจี๊ยบลงมาเร็วกว่านี้
เธอสิแต่งไปเดี๋ยวนี้
โอ้ เขาจะแต่งตอนไหนเขาก็แต่งแล้ว
แต่งรูดบ่ได้ว่าหยัง
ทำบังพริกเลย
ถ่ายไม่เจี๊ยบมาก่อน กินกินกิน
กินถ่าให้
ขออนุญาตตั้งก่อนด้วยค่ะ
กินถ่าให้กว่าถ่ากินเขา
ตั้งกล่องเลยนะพี่น้อง
กิน กินแล้วก็ไป
เปล่างัดเพราะว่า ที่9 โมงแล้ว
ให้อยู่นี่เบิดมื้อ
อันนี้ก็
ถ้าไปแท้ว่าสิอยู่นี่เบิดมื้อ
คือว่าแล้วเนาะบ้านเมียเธอ
มื้อแรกนะคือบ่ได้มีผู้ใดไล่อันนี้
วัน เพิ่นบอกว่าสิอยู่นี่เบิดมื้อคือว่าแล้วเนาะบ้านเมียเธอหมูปิ้ง
โอ้ยคิด
เออเอามาแน่เอามาแน่มาแน่
บ่เอาไปกินมันเกี่ยวเขา
บ่ได้แย่งน้ำพริกแต่ว่า
นี่สิ
แม่บอก
มันจะอืดให้พวก
<laughs>
มันสิไข่
เอาโลดชาวบ้านมักกินกัน สินหลาย
เอาใส่กับมันสิไข่
เอาเปลือกมันจะเปลือกไปเลย
<coughs> วัน ถามผัวดูว่าตื่นมาน่ะเมียนั่นแข็งหรือยัง
ผัวใส่
อ้าว นี่ผัวนั่นเมีย
แล้วเป็นจั่งใด
อ้าว ตื่นมาน่ะเมียแข็งหรือยัง
ผัวกับเมียเขานอนคนละบ้านกัน
แม่นบ่ ใช่ตื่นแล้วบ่
เราตื่นแล้วเราไปหาเครื่องแต่งคนเดียว มื้อแลงนะว่าแนวใด
บ่ฮู้
บ่ได้มีไผคอนเฟิร์มว่าไอ้ มีแต่คนบอกว่าแต่ง แต่บ่ได้มีไผบอกว่าคอนเฟิร์มว่าไลฟ์สดอีหยัง
บ่จัก
แต่งยามใดก็แต่งติบ่
บ่ฮู้คือกัน
เขาบ่จัก
เขาบ่จัก
เนาะ อยากแต่งก็แต่ง แล้วเพิ่นสิไปหาไผซะมื้อแลง สิแต่งไผเฮ็ดให้ไผมื้อแลง
เอ้า แต่งแล้วก็ไปยังเขียดเถอะ
เออ มื้อแลงก็ไปยังเขียด มื้อนี้ก็แต่งไหม สิแต่งไปเกี่ยวข้าวกับ
เนี่ย เนี่ย
เบิ่งพี่น้อง เฮาเหมาะกับจะเป็นผีแบบไหน เป็นผีเป้าหรือว่าผีโพง
ผีเป้า
เนาะ
ผีเอาเป้าแล้วนะ
เป็นผีเตี้ย
เตี้ยมันเตี้ยอยู่แล้ว ครับ เมียมา
เจี๊ยบตื่นแล้ว เมียมาแล้วแป๊บ
โอ้ นี่แม่ของฝาก
เนี่ย
พี่บอยฝากมาให้
ของฝากจากมรดก
เจ้าก็มาฮับเซิงไอ้จอโทรทัศน์ทีวีเนี่ย
คุณแม่ตื่นแล้ว
ล้างหน้าด้วย
คุณแม่ยังอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอก สดๆ บทไม่มี
สวัสดีค่ะ
อ้าว ของพี่บอยฝากมาเถอะ
อุ้ย ทำไมหนาว
ขอบคุณนะคะพี่บอย
อ้าว จะขอบคุณเราเอง
มีของหลานเจ้านำมั้ง
มื้ออื่นเราก็ฮอดอ่ะ
มาบ่
บ่ พี่บอยบ่ได้มาแล้ว เรายกเลิกเนาะ
เอา
เพราะว่าติดธุระด่วนเนาะ เพิ่นโทรมาบอกสวรรค์แล้ว แต่กี้ว่าสิสั่งกิโลไว้ให้ แล้วก็พอดีเพิ่นโทรมาบอกตอนเช้าวานนี่ว่า พี่ไม่ได้ไปแล้วว่าซั่น แต่ก็ยังคิดฮอดคือเก่าเด้อ ขอโทษหลายๆ เนาะที่บ่ได้ไป
ว่าสิมา
ก็เห็นเพิ่นมาออกว่าสิมาวันที่ 1 บ่มาจ้อยอะ
ไปหาซื่อๆ บ่
ไปเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวบ่มื้อน่ะ
แม่น
มันจะพูดเรื่องหัวเล่าอีหยังอยู่
มีแต่นอน อย่ามานั่งติ คันว่าสิไปล้างหน้าก็ไป
ว่า
อย่านั่ง มัน 9 โมงแล้ว เจ้าสิไปเกี่ยวมื้อแลงผู้บ่ หยุด ไป แม่เจี๊ยบเพื่อจะฉันไปดูเครื่องบด
เออ เอาคุ้มเอาเมียเจ้าน่ะแม่
โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลงมากับออกแต่บ่นอนเพิ่นมานั่งโอนศีรษะ อันนี้
คุ้มเอาเมียเจ้าไว้
กินด้วยนี่
นางเลิกเกี่ยวมื้อนี้บ่ น้ำก็เปียกกันนะ
บ่วงเฮาละบ่มี
ว่าโทรหานางนางก็บ่รับสาย
โอ้ย เราเครียดเจ้า มันหมู่แสนหาเพิ่นมีจีรี่ บ่วงเฮาอยู่ไส
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวซัดอันเผลอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวซะก่อน เดี๋ยวจะพากันไปเกี่ยว เร่งด่วนแล้วตอนนี้ สิ 9 โมงแล้ว นี่เป็นการทางลงนานาง โอ้ย อย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อ คือหลายแท้ ได้ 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 ไอ้เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกี่คนนั่น โอ้โห ถืออะไร เธอจะถืออะไร วัน เขาพามากอดเฮา มาแล้ว เขาพามากอดเฮา
โอ้ย โอ้ย บ่เห็น คือจังว่าเฮ็ดตะเปาะอยู่หยัง ขมุมขมุม
เกี่ยวอย่างครับ
สวัสดีพี่น้อง เกี่ยวข้าวกับเฮาก็ได้
เกี่ยวข้าวก่อน
ลงสวย
จังได๋ก็จังลง โอ้ย พี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวเจ้ศรีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิได้ลงเกี่ยว แล้วก็ได้สิได้ อัน เอาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาซ้ำ ซอยเอื้อยเจ้ศรีนะฮะ วันนี้ สองผัวเมียนี่สงสัยคิดฮอดกันแฮงเนาะ แล่นกอดกันว่าซั่น บัดอันก่ายปุ๊ดมาฮอดข่อยปั๊บ
เอาบ่แม่นย่านเราเห็นคือสิมาขา คือนักขาซึกเสียวดัด
แม่นบ่ เกี่ยวแบบนี้เลยแม่นบ่ อุ้ย
เกี่ยวข้าวน่ะบ่ได้เมื่อย เมื่อยแล่นให้กัน นี่ล่ะมีเครื่องจักรเครื่อง
เออ เมื่อวานนี่เขาเจ้าถามมาหลายคนอยู่ อันอธิบายให้ฟังแบบชัดเจนแนว
ว่า
เนื่องในทำไมถึง
เครื่องตัด
ตัดงอน
เมา ไปเกี่ยวข้าวนะเมา
เออ เมา
พากันเมา หากไปเฮ็ดเวียก
เออ
เฮ็ดเวียกนะเฮ็ดแบบว่ามีกลุ่มหมู่เฮานี่แนวนี้น่ะเด้
เออ
ไปเฮ็ดนำกัน เฮ็ดซอยกันอิหยังประมาณนี้นะ เออ และตัดเครื่องตัดน่ะมันหลายคน
เออ
ตัดน่ะมีคู่คนน่ะ ห้าหกคนเจ็ดคนกับเครื่องตัดน่ะหกเจ็ดเครื่อง
เออ
แล้วว่า โอ๊ย ไปตัดเครื่องให้ใหม่นำแน่มันหลายคนน่ะเด้
เออ
แล้วก็จักไปลุกไปเฮ็ดแนวใดแหละ ผู้หนึ่งเพิ่นสิยกจักรขึ้นแนวนี้เด้
โอ้
ขวมหัว บัดเพิ่นผู้นั้นเพิ่นลุกขึ้น
โอ้
งอนนี่แหละ เท่าใด 40
ป้า
สมองบอกมาบ่
ห้วย มันปนกุ้งกะโหลกพู้นแหละเฮ้ยเนาะ ของหัวเฮามันสิอันนั้นปานใด มันก็มีแต่หนัง เครื่อง
ว่าเพิ่นเครื่องตัดหญ้าตัดงอนหมู่บ้านกันนี่นะ
เขาก็บ่เห็นว่ะ
ตัดกินใส่
โอ้ย อยู่พี้นาครับมันไหล
เฮ็ดจั่งใดจะมาตัดกัน
มัน <laughs>
ผู้หนึ่งสิยกขึ้น ผู้หนึ่งเพิ่นลุกขึ้น
ผู้หนึ่งเพิ่นลุกขึ้น
อ๋อ บ่น่าเลยจึงตัดงอน
มันสิเป็น
ขาดสิเป็นนะพี่น้อง
เรื่องของเรื่องนะ
ฮะ
ก่อนสิเป็นนั่นเหี่ยวเหียใส่บอน เหี่ยวใส่กันกับเมีย
เอา
คนลาวเฮาถือแม่นบ่ คันเหี่ยวเหียใส่กันแล้วก็ไปผูกแขนแล้ว ไปผูกแขนแล้ว อันผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ว่าให้นอน นอนอยู่บ้านเมียเด้ บ่ให้ฟ้าวให้ขึ้นมา
เออ
เขาต้องให้มัน
เนี่ย คันสำหรับคนโสดเด้อสะ
ฮะ
สำหรับคนโสดได้เป็น
คนโสดมันก็ลุกมาซักบ่อนอน
เออ เอาเด้อพี่น้อง คนโสดอะ ซักบ่อนอนนะจ้า
บ่อยากซักก็นอนบ่
เออ เมื่อคืนนี่มีหยังสิเล่าให้ฟัง อันว่าสิดีหรือสิร้ายกะ อันเล่าในห้องน้ำนี่แหละจักหน่อย เมื่อคืนนี่ฝันว่า อันเลือดแข้วเจ้าของน่ะออก เลือดอันนี้นะ แม่นบ่
บางคนก็แล้วแต่บางคนนะ แต่สำหรับเฮาคันพันเลือดครับ
แบบว่าอันจังได๋วะ เล่าบ่ถูกเว้ย เล่าในห้องน้ำอยู่หน่อยนึง แบบว่ามีอันไปเฮ็ดงานอยู่ไทยว่าซั่นเถาะ เออ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเจสี สิเล่าซะดอก ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วอันมีผู้หนึ่งนั่น แบบว่าเฮ็ดงานนำกันนี่นะ และอันแข้วเขาเจ้าน่ะบ่ออกจักเทื่อว่าซั่นนะ แต่น้อยนั่น สิออก สิออกก็บ่ออก เขาเจ้าเลยดึง และแข้วเขาเจ้าน่ะออก บาดนี้ของเจ้าของพัดมาอันมาโผล่ออกเป็นแข้วบางแง่ คือแข้วอันน้องหมาน่ะเด้ บาดนี้มันเลือดพัดมาออกในขี้ศพนี่ ออกคือกัน เจ็บคือกันว่าซั่น
คันไล่กลายเป็นดีไง
เออ และสุดท้ายพัดว่า เอ้า พัดมามักกัน
โอ้ย พันมีความฮัก
สุดท้ายก็เลยลงเอยด้วยความรัก
อันพันที่เป็นแข้วออกมากับมื้อคืนนี่ของไก่วันฮาโลวีน เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิแต่งผีหยังแล้วเพิ่นพัน
บ่แม่น เลือดออกอีหลี แล้วสุดท้ายก็ เออ เอาไปเอามาเพิ่นว่า เอ้า ลงเอยกันดีว่าละ อันว่าฮักกันว่าซั่น
เล่าเรื่องความฮักให้ฟัง
ก็มันก็เห็นเลือดก่อนไงเธอ ถ้าเลือด
เล่าอยู่หั่นแล้ว หมู่เกี่ยวสุดให้แล้ว
ถ้ามีแต่ความฮักก็สิบ่เล่าบ่หยังดอก อันนี้มันก็เห็นเลือดเห็นหยังแน่ เออ บ่หล่น แต่ว่าอันผู้หนึ่งนั่นดึงออก เพราะว่าแข้วมันแบบว่าเป็นแข้วตั้งแต่ยังน้อยนั่นนะ
เอามาเล่าเรื่องยายเฒ่ากันดีกว่า เรื่องของเรื่องคือดัง
แป๊บ ขาตั้งกล้องอยู่ไสล่ะเธอ อ่ะ เล่าเรื่องยายเบิ่งดูหา
เฒ่าคือแล้วบ่ได้เห็นนางหน้านะ
เนาะ นางบ่ได้สนใจ
เบิ่งเอาในคลิปมันแหละ นางล้างถ้วย เขาว่าเขาข่มเหงนางล้างถ้วย ไปข่มเหงหัวปอดมึง
ก็ยังมีชีวิตชีวากับหมู่อยู่นี่
เกี่ยวนะให้แรกพี่น้อง เอาลงนะให้ซีสอง
ทำนั่นเด้ ก็มาลาเด้ มาลามาแหวะมันนะ
5-6 มื้อจังได้ลงแม่นบ่
5-6 มื้อกูได้
เอาลงอีกนะให้ได้ พักผ่อน อ้าว ได้นะให้เดียว
ให้นะ ห้ามพักนะคะ
เอ้า เฮาก็หาขาตั้งกล้องซะก่อน น่ะ ขาอยู่ไส
โรยโรยโรย
โรยเนาะ เกี่ยวก็จักบาทได้ คือว่าบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวจักบาทได้จะเมือบ่
ข้าวยัง
ข้าวกลาง
กลาง
เขาจักชื่อพันธุ์ข้าวอิหยังบ่จักดอกพี่น้องเอ้ย ฮู้แต่ว่าข้าวกลาง
คืออันข้าวเทนเนาะ
จักชื่อพันธุ์ข้าวว่าอิหยัง แต่ว่าตัวอันตัวดำล่ะ สิเกี่ยวเอาอะไรพ่อใหญ่ดอกไปอันตัดตัวข้าวหว่านเอา
เออ
ยังผูกเอา เอาไปกวาดอัน เอาที่ยังก็คาดก็เอาโลด เออ
มัดเอาโลดมันจะง่าย
มัดโคนเอาโลด
เอาก็เกี่ยวง่ายอยู่นี่แหละเนาะ อย่าไว้หลาย บ่เสียวมือนำ
ไม่รู้อะ
ก็มือตัวเองเลย แล้วก็ให้ แล้วก็นั่งเบิ่งอยู่อัน อยู่เทิงอันคันนาพุ้นแหละกัน
ไม่รู้ มันจะแล้วแต่ความเคยชินผู้ใดมาเนี่ยนะ
เกี่ยวเด้ บ่เกี่ยวไว้ๆ ผัดข้าวเพิ่นผัดอัน เพิ่นเกาะที่ใหญ่ๆ อันงามๆ คือโฮมถ้าเราได้แห้งอยู่บ่นี่
ยังพอบ่ มองเข้างานนะแห้งแล้ว ขางทางลุ่มนะ งามแต่ขางทางลุ่ม
แม่นบ่
โอ้ย มื้อนี้สิขาไปเนาะ สู่ไก่กิน
อ้าว ชาวบ้านสิได้กินต้มอันใส่โออิชิอยู่บ่ ฮะ
ตูนสิได้หยังลงมากิน
นี่ได้หยังมากินไปนี่
เอาคันข้างหนึ่งมะนาวก็ได้ เอาแป๊บมา
ยอมเด้อ คันว่าคันข้างหนึ่งมะนาวน่ะบ่มี
ว่านางกะย้าน
กลัวนะคะ กลัวไทยเทวี
หรือว่าเอาเขียดตะปาดเนาะ
แกงหายาก
พ่ออยู่เมื่อวานนี่ตัวหนึ่ง
เขาว่ากินเขียดตะปาดยาวไหน
โอ้ย แต่ก็กินแต่ยังน้อยพุ้นนะ
เอาปีที่แล้วคือสองเครื่องสามเครื่องว่าจังซี่ เอาปีที่แล้วคือตัดสองเครื่องสามเครื่อง
น้องเขาแล้วเขาลงซอยเลย
อ๋อ
เขียดตะปาดนั่น
ว่าแต่ยังไงอีแม่ให้กินเขียดจีน่า
ปีนี้นะมันเครื่องอยู่
แต่พอแล้วเขียดเตี้ยแต่ก็ว่าเป็น
แม่นะเป็นโคตร
โคตรโคตรเนี่ย
เกี่ยวแล้วนะแป๊บ ยากหยังแม่นาว
มีแต่หัว
แค่นั้นเอื้อยนะอีแม่เอาเขียดจีน่าต่อยปากได้เท่านั้นบ่ได้ต่อย
แม่นบ่
บ่เว้าจังหน่อย
เอายายมาก็ยังบ่เว้า บัดนี้นางเว้าหรอคะ มีเรื่องเลย
เอาเกี่ยว เกี่ยว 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 สาววัน เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้าสาววัน เกี่ยวหญ้า โอ้โห แสดงว่าเจ้ศรีเพิ่นบ่ได้ลงหญ้า
เอ้ย ข้อยก็เกี่ยวเอาโลดนี่หญ้า ข้อยก็บ่ได้เลือก เพราะว่าข้อยก็ผสมผสาน
เนาะ ให้งัวพอดีเลย
ได้หลายนะคะ
โอเค เบิดสุขุสุคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเกี่ยวข้าวช่วยเจ้ศรี แล้วก็ไปชวนเอาเจ๊เจี๊ยบมา นางก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวแป๊บ
นางบ่ฮู้ เรื่องของเรื่องนางบ่ฮู้ นางก็เลยบ่มา
ให้บ่าวแป๊บขึ้นไปปลุกเมียก็บ่ขึ้น
โพดโพ ขนาดผัวพามา อันสิพามาก็ยังบ่นั่นสู้ ปล่อยให้นางนั่งรักษาพระวรกายของนางซะ นางสิเตรียมตัว
เพราะว่า
นางสิแต่งหน้าผีจังได๋ ที่จริงน่ะบ่ต้องแต่งก็เป็นผีแล้วล่ะค่ะ
เนาะ ใกล้เลยล่ะ
หาแต่งผีมื้อแลงนะ เฮาให้แต่งให้ก็บ่หาแต่งมื้อแลง
อุ้ย เอาเป็นว่า ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี
ในที่สุดก็มีคนมาช่วยแล้ว